สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้แม่ครัวแน่จะทำอะไรให้กินน้อนี่
นึ่งปลานิลจ้ะ
โอ้ หนึ่งปลานิลแต่ว่าวันนี้ไอ้นี่จะทำอะไรก่อน
ตำน้ำจิ้มจ้ะนี่
โอ้มาดูสูตรการตำน้ำจิ้มของน้องแนนด้วยจ้ะ ว่าทำยังไงอะไรยังไงนะจ๊ะนี่ มีอะไรเด่งสูตรไอ้ น้ำจิ้มนี่
ก็มี แล้วก็ใส่รากผักชี แล้วก็มีนี่ค่ะถั่วตัด น้ำกระเทียมดองมะนาวน้ำปลาผงชูรสจ้ะกระเทียม แค่นี้จ้ะ
สูตรก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะจ๊ะ ทำง่ายๆการทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ปลานิลนึ่งจ้านี่ เดี๋ยวให้น้องแนนตำพริกไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะตอนจะใส่อะไรเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งจ้า ขั้นตอนต่อไปนี่น้องแนนจะใส่ถั่วตัดเด้อจ้ะ ใส่แล้วก็ตำลงไปเลยจ้ะ ตำให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ หลังจากที่ว่าตำถั่วตัดกับพริกเข้ากันแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่กระเทียมเลยจ้านี่ สูตรการทำน้ำพริก จ้ะ น้ำจิ้มปลานึ่งนั่นแหละจ้ะ บางทีจิ้มกุ้งจิ้มอะไรขี้เกียจทำซีฟู้ดก็ทำแบบนี้เลยจ้ะ ทำเหมือนน้ำจิ้มเนื้อย่างไปเลย จิ้มกุ้งจิ้มปลาหมึกก็ได้แบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวให้ตำให้กระเทียมให้แหลกก่อนนะจ้า หลังจากที่ว่าตำเครื่องเข้ากันเสร็จสรรพเรียบร้อยต่อไปจะถึงวิธีการปรุงแล้วเด้อจ้ะนี่
น้ำกระเทียมดองจ้ะ
ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปจ้า วางขวดน้ำปลาไก่คุกโพดเลยจ้ะเสียงเลยดังเลย สูตรการปรุง
แล้วก็ผงนัวจ้ะ ก็น้ำตาล ก็น้ำปลาจ้ะ แก้ม กับมะนาวจ้า
จะเป็นสูตรการปรุงน้ำจิ้มนะจ๊ะ ถ้าใครอยากลองทำกินดูก็ได้เด้อจ้ะถ้าอยากลองทำสูตรแบบบ้านพี่โย ไม่ได้หวงสูตรอะไรนะจ๊ะนี่ทำง่ายๆจะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะจ๊ะนี่ขอให้แบบว่า รสชาติมันกินกับปลานึ่งอะไรแล้วก็อร่อยก็
ตำน้ำพริกจิ้มปลา
นี่ก็เอารสชาติปากของน้องแนนก็เลยเด้อจ้ะชิม ถ้าน้องแนนว่าอร่อยก็คืออร่อยจ้ะ
นี่แล้วก็ เอาซอยใบผักชีใส่เลยจ้ะนี่ ต้นหอมจ้ะ
ซอยใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะ
จ้าก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะ
จ้ะ
กิน นี่จ้ะ
สูตรน้ำจิ้ม ปลานึ่งนะจ๊ะนี่หรือว่าบางทีพี่โยก็ทำกินกับพวกหอยแครงพวกอะไร จิ้มกุ้งจิ้มอะไรบางทีก็ทำแบบนี้กินกันนะจ๊ะนี่ แซ่บดีจ้ะ อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรดึงเนาะน้องแก้มนี่
ผักต้มค่ะผักสดค่ะ น้ำพริกค่ะปลานึ่งค่ะ มากินข้าวน้องแก้มด้วยจ้า
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อนี่
มากินข้าวน้องแก้มด้วยจ้า
ส่วนของใคร
แม่
สวัสดีจ้ามาจะมากินข้าวกับพี่โยเด้อนี่ วันนี้ หลังจากที่โอ <laughs> พี่โยกับเสียงดังดังชอนก็จ้านี่ เอา เพราะว่าเดี๋ยวจะกินงานวันเกิดหลานสะใภ้ไปแล้วนะจ๊ะนี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้ว หางปลามันชึง นั่นปลามันนี่
หางปลาก็ไข่
มีกระเทียม
มาจ้ะ
อืม หัวหอมกระเทียม
แก้ม แขนเสื้อลูก
ครับ
เดี๋ยวขยื่เอาพักก่อน <laughs> จูมันอีกนี่ มาเดี๋ยวจันมากินด้วยกันจ้ะมานี่อันนี้ก็เป็นผักหนึ่งหนึ่งพร้อมปลาจะมีผักกาดขาวมีกวางตุ้งแล้วก็มีดอกแคนะจ๊ะ ดีเก็บดอกแคข้างบ้านนี่แหละ แก้มนั่นก่อนนะลูกเดี๋ยวเพชรนั่นนะเดี๋ยวก็จะมาเพชรอีกแก
ไม่เป็นไรของแซ่บสู้ได้
เหนื่อยเอ้ย
ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ แม่
แซ่บๆจ้า ต้องคนเอาตอนพริกตุยเอาตอนพริกข้างล่างจ้ะ ต้อง มีตอนพริกด้วยมันจะแซ่บนะจ๊ะนี่
น้ำพริกมันมาทั่วถึง น้ำพริกมันมาทั่วถึง มันต้องให้เขาเป็นชิ้นๆ
ตักผักสดมาอย่างนี้ไม่เห็นกินเลย
ไม่กิน
อ้าว เอานุ่งสตางค์แม่ทำไมเลย
มันจะกินอันนี้
โอ้ร้อนอยู่ เอาออกพร้อมปลาเลยจ้ะ รวนร้อนทำไมไปใส่ปากไป
มันอุ่น
ไม่ได้หนาวเลยจะอุ่นนี่
แบบ
พี่โยยังไม่ถึงกับหนาวเราจะแค่อากาศเชิงเริ่มจะเย็นๆนะจ๊ะนี่
แม่กินผักสดเลยเลือกกินผักส้ม
เออ
ไม่บอกเราจะได้ให้แม่นึ่งให้หมดเลย
ไม่เอาคือแบบจะนู้จะกินแล้วผักสดมากินเขาเนาะ
พอเห็นพักหนึ่งแบบเลยเปลี่ยนใจเลยนี่ ช่วงนี้ก็ต่างคนต่างไปทำงาน
หนูไม่ต้องซักผ้าเพิ่ม
แต่มาเจอกันที่กับตอนเย็นตอนกินข้าวนี่แหละจ้ะเพราะว่า
แจ๋ว
น้องแนนก็ออกแต่เช้าเหมือนกัน พี่โยก็ออกแต่เช้าเหมือนกันก็เลยไม่ได้เจอกัน มาเจอกันอีกทีก็คือตอนเย็นนี่แหละ
ควันยังออกอยู่เลยนะเนี่ยป้าดู
ยังอะไรอ่ะ มาจะมากินข้าวด้วยกันเด้อนี่
ควันออกอยู่เลย หนูควันยังออกอยู่เลย
เสียงโทรศัพท์พี่โยจะก็เป็นอะไรอยู่ๆก็มีเสียงขึ้นมาเลยจ้ะ พากันตื่นหมด
แม่ น้องให้หนูเลย
ไฟแรงกด
ปลานิลสดๆนึ่งจ้านี่
หวานเจี๊ยบ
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 พักนะ
มาสาวผิดละ
ช่วงนี้พี่โยกำลัง หาเสื้อดำไปใส่แต่เพราะว่าเขาหาใส่เสื้อดำทุกวันเลยแต่ว่าพี่โยยัง มีอยู่แค่2-3ตัวนะจ๊ะก็เลย บางวันก็ใส่ดึงบางวันก็ไม่ได้ใส่นะจ๊ะ
นี่คือใบอันนี้อันที่สาม
เดือนหนึ่งใช่ไหม
เดือนนึงก็
ป้าดูว่า ควันยังออกเลย
แล้วก็ต้องมีโบติด
นะ
อีกปีหนึ่งอ่ะ ติดโบปีหนึ่ง
ควันยังออก
ติดโบสีดำติดปีหนึ่ง
ควันยังออก เราก็ไม่ใช่เขาแค่ร้านกับปากหนูเลย แล้วมัน อ่ะ มันแข็งมากระพัก อุ่นเลยทีเดียว
ผักกวางตุ้งกับแซ่บจ้ะนี่ คอยดูน้องก็ข้างว่าสั่งมาคอยดูจะสั่งมาเผื่อพี่โยไหม ว่าคุณไก่ๆกันนะจ๊ะใส่ไก่ๆกัน
กินผักก่อนควันยังออก
กลายเป็นว่าพักหนึ่งกินกับน้ำจิ้มอร่อย <laughs> ไม่มีใครกินปลาเลยน้องแก้มก็ไม่ห่วงกินปลาเลยทีนี้
ก็ดิ
ดู
ตาก็เขาแล้ว
อ๋อขยำเตาเขาเลย
มันก็เลยมาต้องตัก เพราะอันนี้กินง่ายๆเลย
กินง่าย
ปลาที่
ๆเอาไม่กินก็ได้นะ
ดอกแค่หนึ่งก็อร่อย
เอาผักสดหน่อยพอ
มา
เอา
ขอบคุณพักสดก่อน
เออ
มีกินผักสดจาก
ไม่ได้บอกพ่อไว้ไม่ใช่พ่อทำกับพ่อเอง
มีอะไรที่ครับที่ช่วยพ่อกิน
โทรไปบอกก่อนล่วงหน้า
โทรศัพท์เสีย แบตบวม
นานแล้วมันก็นั่นแหละ
ลอยเล่นตะเกียมกันเนาะ
อย่า อย่า อย่า
แบตเตอรี่จะเสื่อมไว
อืมนี่ว่าเขากินปลาอยู่นะ
เขาเล่นสามคนเนาะแก้มยายาตุนจ่าก่อนนะ สั่ง
เป็นอ่าด้วย
ย่า ย่าก็เล่น
เอาโทรศัพท์ยานะยามา
หมายถึงว่าย่าก็เล่นด้วย
เล่น เปิดเพลงฟัง
อืม
แล้วก็ดูยูทูบ
ติดตามอย่างแท้กินปลาได้เลยนะจ๊ะหนู
จ้า
เอาออก
นั่นเลยใช่ไหม นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมมันแดงแดงอ่ะ
ดูป่ะ มันรอยมันขังเลยหนู
เลือดคลั่ง
คุ้มข้างอ่ะ
หักไม่ได้
นับไม่ได้
เหนียว
แซ่บจ้ะน้ำจิ้มก็แซ่บอร่อยไหมอร่อยก็กินน้องแก้มกินได้นะจ๊ะ
จะยิบอะไรเฮ้ย
ลืมเหรอ
พอเริ่มเข้าหน้าหนาวเสียงว่าวมาเลยจ้ะ
ดูปลาดิ น้ำพริกนี่โอ้โหแซ่บสุดๆ
อืม
แต่ว่าปีนี้ ว่าวบ้านพี่โยหมดปีจ้ะ
แซ่บเหมือนเดิม แม่รู้ท้องปลา อืม น้ำพริกยังรสชาติแซ่บเหมือนเดิม
คนทำคนเดิมเนาะ
ใช่
ลองเปลี่ยนคนทำแต่จะเสร็จไหมล่ะ
ไม่รู้
เปลี่ยนป่าทำจะเสร็จไหมเนี่ย
แซ่บแล้ว มันเหมือนมันเลยอ่ะ มันคือมัน
คอลลาเจน
เย้หนูกินคอลลาเจน
น้ำมันตับปลานั่นเอง <laughs> กับผักสดกับแซ่บกัน
ใช่ หนูเก่งให้มาเกินพัก สี่กาดด้วย แล้วก็กินข้าวหมดก่อนใครเลย
หนึ่งพักกินน้ำพริกแล้วมันก็อร่อยเนาะ
ใช่ผักมันหวาน
เนื้อปลาเนื้อปลา เนื้อปลาสดๆกับหวานจ้ะ
พักกลางมันเลย หมดแล้ว
เริ่มเผ็ดแล้วนี่
ได้ น้ำไหลคาง ฮ่าฮ่า แต่ขโมยปลามา ในใต้ทะเล
ปลาไหนอยู่ใต้ทะเล
ใต้หัวปลา
เผ็ดเลยจ้าน้องแกมมันเนี่ย
ก็ไปเตียงค่ะ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ นะจ๊ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ หนูไม่คิดจะลดหุ่นเลยเหรอ
ไม่ละของแซ่บขนาดนี้ ดูของที่ปลานะ
ยายจะหลุดเลย
ยายบอกกินข้าวก่อนยายกินข้าวก่อน
อยากกินข้าวเพื่อสุขภาพนะ
ยายหลุดเลยไหม
โอ้น้ำจิ้ม ถ้วยหนึ่งก็จะหมดเลยจ้ะนี่ดู น้ำจิ้มอร่อยจริงของแท้เลยจ้ะนี่
มีงานน้องแก้ม ไม่กินแล้ว น้ำจิ้มแบบนี้
ตักเป็นตอนอย่างนี้เลยจ้ะตอนพริกเนี่ย อบเลย จะผักสดกับแซ่บเอ้าอยู่ในจานตัวเองตั้งชิ้นนึง ลืม อืม
เมนูสุดสวรรค์ชั้นเลิศ
เหนื่อยๆมาก็แซ่บเนาะ
ไงป้าไม่กินนะนี่แหละของดีนะ
ก็ป้าเคยกินไปเรื่อยๆเนาะ
หนูกินเองนะป้าไม่กิน
อ้าว
นัวหมดเลย
อะไร
หาคนอื่นกินของแซ่บ
กินเด้อเอาเลยไปเลยโหลดหิวก็กินไปเลย
ไม่ แล้วให้คนอื่นลองกินดู มันอร่อยนะมัน
อืม
แล้วตักไข่นะป้า
ป้ากินบ่อยแล้ว มันโหลด
มันไม่เหลือเลยไม่กิน เออมันเหลือแต่ต้นกระดูก
เขาตักออกมา
นี่แค่คนไม่เคยกินลองชิม บอกเลยอย่างก็ไข่ปลา
อืม
เสียงอะไรอะ เออ เนี่ยน้ำพริกเป็นช้อนๆเลย
อืมที่นี่ไม่เผ็ดใช่ไหม
นะฮะ
ป้าต้องตักเป็นตอนนี้เลยเนี่ย ตักเป็นตอนพริกไปเลย
ของป้า
พริกไม่ค่อยเผ็ด
หวานเจี๊ยบ
อืม
อยากให้ซีมาลองกินมากๆเลยค่ะอร่อยมาก
อืม
อืม จากปลานิลก็ดีหน่อยจากกลางไม่ค่อย นั่น ถ้าเป็น ปลาตะเพียนก็จะกลางเยอะหน่อย
เนี่ยตำน้ำน่ะ ถ้าปลาทับทิมล่ะ
แล้วกินเนื้อแต่นั้น
แต่หายาก
ไม่ยากแม่เอามา ตัวน้อย
อยากลองกินเนี่ย ไม่เคยกินปลาทับทิมเลย กิน ไม่เคยกินปลาทับทิม
มันแม่ก็คือมาต้ม
ปลาทับทิมนึ่งมะนาวเนี่ย
แม่นะหนูอยากกินแม่อะแบบ นั้นอะมันหมดหรือยัง
กินแบบดูดเนี่ย
ใช่จะดูดกลาง
ดูเอาอะ
ลงหัว
เอามือควายกันแหละไหมงานนี่
เอา
อุ้ย ไม่เป็นไร พอก่อน
อืม
หาอะไรในหากั่ง
ของโปรดหนู
ทำไมควรหาเนื้อ อืม
นี่ได้เนื้อมาด้วย
แซ่บๆจ้ะ
อันเนี้ยเนื้อนะ ใครจะเอาก็เอาเลย
ไหนมาดูดู นี่ไหนอยากได้
ดู
อืม
เนี่ย
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะก็พามากินข้าว
แม่
ไว้นั่นแหละ
กับ หนึ่งปลานิลแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดดูน้ำจิ้มถ้วยหนึ่งก็เหลืออยู่แค่ ก้นถ้วยนี่เลยจ้ะ
หนูจะขโมย
พักหนึ่งก็ หมด <coughs> เหมือนกันนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ขอบคุณนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รัก FC ทุกคนนะคะ